ส่อง ธุรกิจแฟรนไชส์ดาวรุ่ง ดาวร่วง ปี 2022 ซื้อแฟรนไชส์ให้ถูกเทรนด์ ต้องยอมรับก่อนว่าการระบาดโควิด-19 ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ และการใช้ชีวิตของผู้คนได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หลายๆธุรกิจจำเป็นต้องเร่งปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจและการระบาดของโรคที่ยังไม่คลี่คลาย แม้แต่ธุรกิจแฟรนไชส์ที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่ามักจะมีการเติบโตสวนกระแสธุรกิจทั่วๆไป ยังต้องมองหาโอกาสการเติบโตใหม่ๆ เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้บริโภค และสอดรับกับเทรนด์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นใครที่อยากรู้ว่าในปี 2565 มีเทรนด์แฟรนไชส์อะไรเกิดขึ้นบ้าง รวมถึงธุรกิจแฟรนไชส์อะไรที่มาแรงและเป็นดาวรุ่ง วันนี้ thaifranchisecenter จะพาค้นหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจแฟรนไชส์ชั้นนำของเมืองไทย แฟรนไชส์ “อาหาร-เครื่องดื่ม” เติบโตต่อ สะดวกซัก ทรงตัว อาจารย์สุชาติ กิติเฉลิมเกียรติ ที่ปรึกษาอาวุโสธุรกิจ SME และแฟรนไชส์เปิดเผยถึงภาพรวมของธุรกิจแฟรนไชส์ในเมืองไทยตลอดปี 2564 ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด-19 สำหรับในปี 2565 หากมีการระบาดโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน จะกระทบต่อธุรกิจแฟรนไชส์เหมือนธุรกิจอื่นๆ หากแฟรนไชส์รายใหญ่ที่มีสายป่านยาว หรือเงินทุนจำนวนมากก็อาจจะอยู่รอด ส่วนแฟรนไชส์รายเล็กที่มีสายป่านสั้นก็ต้องหาเงินทุนเพื่อประคับประคองให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้การปรับตัวของธุรกิจแฟรนไชส์ในปี 2565 เจ้าของแฟรนไชส์ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่เริ่มแรกของการระบาดโควิด-19 ว่าธุรกิจแฟรนไชส์ของตัวเองปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงวิธีการดำเนินธุรกิจในช่วงที่ผ่านมา ยังใช้ได้อยู่หรือไม่ ถ้ายังใช้ไม่ได้ก็ต้องเตรียมตัวปรับรอบใหม่อีกครั้ง หากเกิดการระบาดของโอไมครอนในปีหน้า เพราะทางบริษัทไฟเซอร์มองว่าโควิด-19 จะอยู่กับเราไปจนถึงปี 2567 ทำให้เศรษฐกิจและการทำธุรกิจมีความยากลำบาก ธุรกิจต้องประคับประคองตัวให้อยู่รอด สำหรับแนวทางการปรับตัวของธุรกิจแฟรนไชส์ต้องสรุปบทเรียนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาให้ได้ นอกจากแฟรนไชส์ซอร์จะพัฒนาและช่วยเหลือตนเองแล้ว ยังต้องหาทางช่วยเหลือและให้การสนับสนุนแฟรนไชส์ซีด้วย เพราะที่ผ่านมาสาขาแฟรนไชส์ซีก็ปิดตัวลงไปเยอะ เพราะประสบปัญหาในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนและการบริหารจัดการ แม้บางแบรนด์แฟรนไชส์ไม่เก็บค่าธรรมเนียมต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ ในฐานะแฟรนไชส์ซีไม่ควรตั้งความหวังในการลงทุนแฟรนไชส์ไว้ให้มากนัก เพียงแต่ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแฟรนไชส์ซอร์อย่างเคร่งครัด สำหรับการปรับตัวของธุรกิจแฟรนไชส์ในปี 2565 ผู้ประกอบการต้องรู้จักนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทำการตลาด การทำธุรกรรมทางการเงิน ให้มีความทันสมัย และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค ส่วนแฟรนไชส์มาแรง ยังเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อาหารและเครื่องดื่ม ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม ส่วนธุรกิจอื่นๆ ยังไม่หวือหวามากนัก แม้แต่ธุรกิจร้านสะดวกซักที่มาแรงในช่วงปีที่ผ่านมาก็ทรงตัว แต่จะมีแบรนด์เล็กๆเกิดใหม่เพิ่มขึ้น ส่วนธุรกิจการศึกษาจะอยู่ยากลำบากมากกว่าธุรกิจอื่นๆ หากไม่สามารถปรับตัวและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้น่าสนใจได้ ผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องเลือกธุรกิจที่ตนเองชอบ เพราะจะทำให้แฟรนไชส์ที่ซื้อประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น และต้องศึกษาหาข้อมูลธุรกิจแฟรนไชส์ที่ตนเองชอบ หาทำเลที่ใช่ รวมถึงระบบการช่วยเหลือและสนับสนุนจากแฟรนไชส์ซอร์ ล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ อาหารเครื่องดื่มยังเป็นดาวรุ่ง อาจารย์สุภักดิ์ หมื่นนิกร ผู้ก่อตั้งสถาบันธุรกิจอาหารแฟรนไชส์เปิดเผยถึงช่วงหลังโควิด-19 คลี่คลาย เชื่อว่าธุรกิจแฟรนไชส์ในเมืองไทยจะมีการเติบโตมากที่สุดตลอดช่วงเวลา 30 ปีที่ผ่านมา เพราะช่วงโควิด-19 ร้านอาหารถูกล็อกดาวน์ แต่พอโควิด-19 คลี่คลาย แฟรนไชส์ซอร์จะขยายสาขาทั่วประเทศ แต่ที่ผ่านมาพบว่าสาขาแฟรนไชส์ที่โดนล็อกดาวน์มีไม่ถึงครึ่งประเทศ เพราะฉะนั้นธุรกิจแฟรนไชส์ก็สามารถเปิดดำเนินต่อไปได้ขณะเดียวกันในอีกแง่มุมหนึ่ง product แฟรนไชส์มีแบรนด์ใหม่เกิดขึ้นจำนวนมาก ดึงดูดคนตกงานที่อยากมีอาชีพและรายได้เพิ่ม ส่วนแฟรนไชส์โมเดลใหญ่ลงทุนหลักล้านบาท เช่น เขียง เชสเตอร์กิล แบล็คแคนยอน ยิ่งเกิดการระบาดโควิด-19 ก็ยังหาช่องทางขายแฟรนไชส์ให้ได้จำนวนมาก ส่วนร้านขนมร้านเครื่องดื่มก็จะมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาก สมมุติว่าหากไวรัสโอมิครอนระบาดมากขึ้นในปี 2565 ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจแฟรนไชส์มากนัก อาจจะกระทบบ้างในช่วง 1-3 เดือนแรก เพราะบริษัทแฟรนไชส์แต่ละแบรนด์ได้มีการปรับตัว และเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ทั้งการสร้างทีมงาน ออกบูธ ทำการตลาดเพื่อเดินหน้าขายแฟรนไชส์มาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาสำหรับการเตรียมความพร้อมของเจ้าของแฟรนไชส์ต้องเตรียมทีมงานให้แข็งแกร่ง และระบบแฟรนไชส์ที่ได้มาตรฐานคอยช่วยเหลือสนับสนุนแฟรนไชส์ซีให้อยู่รอด และเติบโตต่อไปได้ รวมถึงปรับธุรกิจเข้าสู่ดิจิทัลและเดลิเวอรี่มากขึ้น เปิดตลาดใหม่ พัฒนาสินค้าและเมนูใหม่ๆ ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า เทรนด์และแนวโน้มธุรกิจแฟรนไชส์ที่คาดว่ามาแรง และมีโอกาสเติบโตมากที่สุดในปี 2565 ไม่ว่ารัฐบาลจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ก็ตาม เชื่อว่าประชาชนทุกคนยังต้องกินต้องใช้ เพราะฉะนั้นธุรกิจแฟรนไชส์อาหารและเครื่องดื่มยังคงเป็นดาวรุ่งเสมอ อาทิ ร้านอาหารขนาดเล็ก ร้านเครื่องดื่ม ชา กาแฟ ขนมหวาน และอื่นๆ ถัดมาเป็นแฟรนไชส์ที่เน้นบริการตนเอง Self Service ไม่ว่าจะเป็น Vending Machine ตู้หยอดเหรียญ ซักอบรีดเสื้อผ้า ซึ่งธุรกิจเหล่านี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าลงได้ ต่อมาเป็นแฟรนไชส์การศึกษาที่หลังจากปรับเปลี่ยนรูปแบบออนไลน์ก็จะมาเป็นออฟไลน์มากขึ้น หลังจากระบบการเรียนออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ส่วนแฟรนไชส์ด้านการขนส่ง โลจิสติกส์ หากเป็นผู้ประกอบการรายเล็ก อาจแข่งขันกับรายใหญ่ๆได้ยาก โดยเฉพาะในเรื่องต้นทุนการบริหารจัดการที่จะสูงกว่าแบรนด์ใหญ่ๆ เพราะแบรนด์ที่ให้บริการในปัจจุบันล้วนเป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีทีมงานและระบบที่ได้มาตรฐานสากล ส่วนแฟรนไชส์ดาวร่วงที่คาดว่าจะลดความนิยมในปี 2565 ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจ full service ที่ไม่ใช่อาหาร อาทิ ธุรกิจ car care ที่ใช้คนจำนวนมาก ธุรกิจการศึกษาที่สอนในห้อง และธุรกิจอื่นๆที่ใช้การรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก เจ้าของธุรกิจที่อยากขายแฟรนไชส์ต้องสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง อย่าเอาสินค้ามาเป็นชื่อเพราะมีคนทำเยอะ ชื่อต้องแตกต่างจากคู่แข่งในตลาด ธุรกิจต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ ความเป็นมา วัตถุดิบ เป็นต้น ธุรกิจใช้คนน้อย ร้านสะดวกซัก เดลิเวอรี่ Express เวนดิ้ง แมชชีน ได้ไปต่อ อาจารย์พงษ์พันธ์วีรพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Business Coach and Consulting จำกัด เปิดเผยถึงภาพรวมแฟรนไชส์ในเมืองไทยตลอดทั้งปี 2564 เติบโตเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 3-4% ธุรกิจแฟรนไชส์ที่อยู่รอดได้จะมีการปรับตัวนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ ทั้งแพลตฟอร์มอาหาร ร้านอาหารปรับไซส์เล็กลง เปลี่ยนทำเลออกนอกห้าง เพื่อหลีกเลี่ยงการปิดห้าง และปรับเปลี่ยนรูปแบบ เดลิเวอรี่ ได้สะดวกขึ้น ส่วนธุรกิจค้าปลีก สุขภาพ และความงาม อาหารเสริม ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคโควิด-19 น่าจะมีการเติบโตอยู่บ้าง เช่นเดียวกันสำหรับปี 2565 หากโอไมครอนไม่ระบาดหนัก คาดว่าประมาณไตรมาส 2 สถานการณ์ธุรกิจแฟรนไชส์น่าจะเริ่มดีขึ้นในภาพรวม โดยแฟรนไชส์ที่จะมาแรงต่อจากปีที่แล้ว อาทิ ร้านสะดวกซัก เดลิเวอรี่ Express เวนดิ้ง แมชชีน ธุรกิจที่ใช้คนน้อยจะได้ไปต่อ ส่วนอาหารแนวสตรีทฟู้ด อาหารจานด่วน เดลิเวอรี่ Grab and Go แพลตฟอร์มออนไลน์ก็จะโตต่อเนื่องส่วนธุรกิจค้าปลีก ร้านสะดวกซื้อต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้บริโภคซื้อได้ง่ายและมีความสะดวกสบาย ก็จะมีการเติบโต รวมถึงธุรกิจสุขภาพความงาม นอกจากนี้ธุรกิจที่ทำแพคเกจจิ้งต่อเนื่องกับธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม ก็จะได้รับอานิสงส์จากการเติบโตของธุรกิจอาหาร ขณะที่ธุรกิจด้านการศึกษาการสอนติวเตอร์ ต้องปรับเป็นออนไลน์ให้น่าสนใจมากขึ้น เจ้าของธุรกิจที่อยากขายแฟรนไชส์ทำแฟรนไชส์ขนาดเล็ก ลงทุนน้อยจะเกิดได้ง่าย แต่ไม่ยั่งยืน เพราะคนตกงานอยากหารายได้เสริม แต่ถ้าคนมีความรู้จะเลือกแฟรนไชส์ที่มีระบบมาตรฐาน ลงทุนอาจจะสูง แต่ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ แต่ถ้าจะขายแฟรนไชส์ในปีหน้าควรทำขนาดไซส์เล็กลง ออกนอกห้าง ลงทุนต่ำ จะดึงดูดผู้ลงทุนง่าย สำหรับคนอยากซื้อแฟรนไชส์ต้องเลือกแฟรนไชส์ที่มีโอกาสอยู่รอด มียอดขายและกำไร สินค้าและบริการได้รับความนิยมจากผู้บริโภค รวมถึงธุรกิจที่มีระบบการสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์ตลอดอายุสัญญา เทรนด์แฟรนไชส์ สุขภาพ ความงาม ออนไลน์ โลจิสติกส์ มาแรง อาจารย์อมร อำไพรุ่งเรือง ที่ปรึกษาธุรกิจแฟรนไชส์ เปิดเผยถึงภาพรวมธุรกิจแฟรนไชส์ไทยตลอดช่วงปี 2564 ถือว่าดีกว่าปี 2563 เพราะผู้ประกอบการแฟรนไชส์ทั้งแฟรนไชส์ซอร์และแฟรนไชส์ซีสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิด-19 ได้ แต่จะเห็นได้ว่ารูปแบบการทำธุรกิจต่างๆ ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่น ร้านอาหารเดิมให้นั่งทานในร้านได้ ก็เปลี่ยนมาเป็นบริการ เดลิเวอรี่ และซื้อกลับบ้านมากขึ้น ขณะเดียวกันทำเลที่ตั้งของร้านจะเป็นแบบ stand alone ขนาดของร้านอาหารจะเล็กลง และย้ายทำเลออกมาเปิดสาขานอกห้างมากขึ้นสำหรับเทรนด์ธุรกิจมาแรงในปี 2565 ก็ยังเป็นเรื่องของสุขภาพ ความงาม แพลตฟอร์มออนไลน์ การทำคอนเทนต์ ยูทูบเบอร์ ขนส่งและโลจิสติกส์ เดลิเวอรี่ ส่วนธุรกิจแฟรนไชส์ดาวรุ่ง ที่คาดว่าจะมาแรงในปี 2565 ก็ยังคงเป็นธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม แต่ต้องมีคอนเซปต์ มีช่องทางการขายมากกว่านั่งทานในร้าน นอกจากนั้นเป็นร้านสะดวกซัก ธุรกิจบริการ ค้าปลีกสำหรับคนที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์ในปี 2565 อย่างแรกต้องศึกษาและดูว่าธุรกิจแฟรนไชส์ที่สนใจ มีคอนเซปต์และเอกลักษณ์ที่ชัดเจนหรือไม่ สินค้าและบริการแตกต่างจากคู่แข่งในตลาด มีระบบการสนับสนุนแฟรนไชส์ซี และมีช่องทางการขายมากกว่าการนั่งทานในร้าน เพื่อจะไม่ได้รับผลกระทบหากมีการล็อกดาวน์หรือห้ามรับประทานในร้าน โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมในการซื้อแฟรนไชส์ควรเป็นช่วงหลังไตรมาสแรก ที่สำคัญต้องสำรวจเงินลงทุน และเงินทุนหมุนเวียนให้เพียงพอ ปี 65 ไม่ล็อกดาวน์ คาดธุรกิจแฟรนไชส์เติบโต 15-20% อาจารย์สิทธิชัย ทรงอธิกมาศ ผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ เปิดเผยถึงภาพรวมของธุรกิจแฟรนไชส์ตลอดช่วงปี 2564 ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด-19 ไม่ต่างจากธุรกิจทั่วๆไป โดยเฉพาะธุรกิจแฟรนไชส์ขนาดเล็กที่ไม่สามารถสู้กับสภาวะเศรษฐกิจได้ก็ต้องปิดกิจการ ลดจำนวนสาขา ส่วนแบรนด์แฟรนไชส์ที่อยู่รอดได้ ก็ไม่สามารถทำยอดขายในช่วงล็อกดาวน์ได้ ขณะที่แฟรนไชส์ขนาดกลางไปถึงใหญ่ที่มีระบบมาตรฐาน จะได้รับผลกระทบน้อยกว่าแฟรนไชส์ขนาดเล็ก แม้กิจการจะอยู่ได้แต่ยอดขายลดลง และมีการปรับลดจำนวนพนักงาน สำหรับในปี 2565 คาดว่าธุรกิจแฟรนไชส์จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เพราะการเรียนรู้ปรับตัวของสังคมไทย มีการฉีดวัคซีน สวมหน้ากากป้องกัน เว้นระยะห่าง อีกทั้งธุรกิจแฟรนไชส์จะมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ ผู้ประกอบการแฟรนไชส์มีประสบการณ์มาตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 รู้จักปรับตัวอยู่คู่กับโรค หากไม่ล็อกดาวน์ก็ทำให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปได้ แฟรนไชส์จะมีการเติบโตได้ดีกว่าธุรกิจปกติทั่วไป หากไม่ถูกล็อกดาวน์ เพราะแฟรนไชส์ให้โอกาสกับคนตกงานที่อยากมีอาชีพ และคนที่อยากหารายได้เพิ่ม ช่วงภาวะเศรษฐกิจไม่ดี ธุรกิจแฟรนไชส์จะให้โอกาสกับคนจำนวนมาก ในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีจะทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์เติบโตประมาณ 10-15% แต่ถ้าในปี 2565 รัฐบาลไม่ล็อกดาวน์จะทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์เติบโต 15-20% แต่ถ้าโอไมครอนระบาดจนกระทบเศรษฐกิจจะทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์เติบโตน้อยกว่า 10% หรือไม่เกิน 15% ธุรกิจแฟรนไชส์ที่มาแรงในปี 2565 ได้แก่ อาหาร เครื่องดื่ม บริการ อุปโภคบริโภค เบเกอรี่ แต่ถ้าแยกขนาดของแฟรนไชส์ แฟรนไชส์ขนาดเล็กในช่วงเศรษฐกิจเริ่มฟื้นจะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงตอนแรก เพราะคนตกงานจะกลับมาลงทุน อีกทั้งยังมีเงินทุนน้อย จึงนิยมหาแฟรนไชส์ขนาดเล็กลงทุนก่อน เปิดร้านง่าย หารายได้เร็ว แต่จะได้รับผลกระทบและมีปัญหาในช่วงการขยายสาขาจำนวนมาก เพราะระบบการดูแลแฟรนไชส์ไม่ทั่วถึง ควบคุมมาตรฐานไม่ได้ เพราะโตเร็ว เพราะฉะนั้นแฟรนไชส์ที่จะอยู่รอดได้ ต้องสามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะเศรษฐกิจ และการระบาดโควิด-19 ได้ดี รวมถึงการพัฒนาโมเดลแฟรนไชส์ให้มีความทันสมัยรองรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะแฟรนไชส์ขนาดเล็ก หากปรับตัวได้เร็วก็จะเกิดผลดี รู้จักนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะระบบการชำระเงินออนไลน์ เวนดิ้ง แมชชีน หยอดเหรียญ ออนไลน์ เป็นที่หมายปองนักลงทุน คุณนลินทิพย์ วิริยะบัณฑิตกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท People Media Group จำกัด เปิดเผยถึงภาพรวมตลาดแฟรนไชส์ตลอดปี 2564 ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด-19 โดยเฉพาะเรื่องของยอดขายที่ลดลง เนื่องจากรัฐบาลออกมาตรการล็อกดาวน์ ห้ามนั่งทานในร้าน หรือปิดห้างชั่วคราวโดยแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ 40% เป็นธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม เมื่อห้ามนั่งทานในร้าน หรือปิดร้านก็ทำให้ขายไม่ได้ บางแฟรนไชส์ถึงกับต้องปิดสาขา แม้ธุรกิจแฟรนไชส์หลายๆแบรนด์จะปิดสาขา แต่ภาพรวมของตลาดแฟรนไชส์มีการขยายตัว เนื่องจากคนตกงานต้องการหาอาชีพใหม่ด้วยการซื้อแฟรนไชส์ทำให้แฟรนไชส์หลายๆแบรนด์มีการขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะแฟรนไชส์อาหาร เครื่องดื่ม ค้าปลีก บริการ มีทั้งแฟรนไชส์ขยายสาขาเพิ่มและแฟรนไชส์เกิดใหม่สำหรับเทรนด์แฟรนไชส์ที่เติบโตในปี 2564 ส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่ใช้คนน้อย ไม่ว่าจะเป็น เวนดิ้ง เมชชีน ตู้หยอดเหรียญ ร้านสะดวกซัก ตู้กาแฟ ตู้เครื่องดื่มกัญชา ตู้น้ำมันหยอดเหรียญ ส่วนเทรนด์แฟรนไชส์ในปี 2565 ธุรกิจเหล่านี้จะยังได้รับความสนใจจากนักลงทุน รวมถึงเทรนด์แฟรนไชส์ที่ออกเหรียญ และรับชำระเหรียญด้วยเหรียญดิจิทัล และเทรนด์ออนไลน์ สำหรับเจ้าของธุรกิจที่อยากทำแฟรนไชส์ควรมีโมเดลธุรกิจที่ชัดเจน มีระบบบริหาร มีคู่มือธุรกิจที่ชัดเจน มีระบบสนับสนุนแฟรนไชส์ที่ได้มาตรฐาน ในส่วนของผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องดูความน่าเชื่อถือของเจ้าของแฟรนไชส์ระบบการจัดการธุรกิจ การทำตลาด การสนับสนุนแฟรนไชส์ซี ไม่ใช่เก็บค่าแฟรนไชส์ไปแล้วแต่ไม่ได้ทำการตลาด ปล่อยให้แฟรนไชส์ต้องไปต่อสู้กันเอาเอง ถ้าธุรกิจไหนมีลักษณะแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปซื้อแฟรนไชส์ สิ่งสำคัญในการเลือกซื้อแฟรนไชส์ต้องเลือกธุรกิจที่ตนเองชอบ มีความเชี่ยวชาญ มีตลาดรองรับ แม้จะไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจนั้นๆ แต่สามารถเลือกแบรนด์แฟรนไชส์ที่มีระบบมาตรฐาน และมีประสบการณ์ยาวนาน นั่นคือเทรนด์และแนวโน้มธุรกิจแฟรนไชส์ที่คาดว่าจะเป็นดาวรุ่งและได้รับความนิยมจากนักลงทุนในปี 2565 thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ